เอาละครับ วันนี้เรามาพบกับสุดหล่อตายยาก ถือปืนแบกขวานซอมบี้แมน การโจมตีปกติซอมบี้แมนวิ่งเข้าหาศัตรูที่อยู่ด้านหน้า ควักปืนที่อยู่ในถุงกางเกง ยิงโจมตีศัตรูตัวเดียว เพื่อสร้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์การโจมตีกายภาพ และเพิ่มความต้านทานเอฟเฟกต์ด้านลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง รอบ สกิลที่ สอง ซอมบี้แมนกระโดดใช้ขวานสับหัวศัตรู และใช้ปืนยิงซ้ำโจมตีศัตรูตัวเดียวเพื่อสร้าง หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์การโจมตีกายภาพ Ultimate Skill ซอมบี้แมนจะทำการชาร์จพลังมาไว้ที่ขวาน จากนั้นจะทำการสับโจมตีศัตรูตัวเดียวเพื่อสร้าง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์การโจมตีกายภาพ หัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ปัจจุบันของตนเอง สกิลติดตัว ยิ่ง เอช พี ของซอมบี้แมนต่ำ damage ยิ่งสูงมากถึง สี่สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อได้รับความเสียหายร้ายแรงสามารถอยู่รอดได้ด้วย เอช พี เล็กน้อยหนึ่งรอบ สามารถ trigger ได้ครั้งเดียวตลอดทั้งเกม หรือซอมบี้แมนจะเป็นอมตะฆ่าไม่ตายในหนึ่งรอบการต่อสู้นั่นเอง และนี่คือซอมบี้แมนฮีโร่ผู้แข็งแกร่งที่ทุกทีมควรมี